สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับและโอกาสนี้ขอนำทุกท่านนะครับมาพบกับตลาดผลไม้ ตลาดดอนทองนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราเนื่องโอกาสวันนี้เป็นวันจ่ายไกลของสารทจีนนะครับวันต่อไปเป็นวันจ่ายจริงแล้วก็วันต่อถัดไปนู้นนะครับจะเป็นวันสารทจีนตอนนี้มาดูการซื้อขายอันนี้ร้านเดียวนะครับร้านเดียว
โอ้ถ่ายรูปเลย
ร้านเดียวของผลไม้ที่นี่ก็จะมีเงาะมี ส้มลำไย แก้วมังกรนะครับ แล้วก็องุ่นลายเม็ดองุ่นลูกใหญ่ แก้วมังกรแอปเปิ้ลยาวไปหมดเลยครับนี่คือสภาพของคนที่มามุงกันนะครับ ต่างฝ่ายต่างก็มามุงกัน เอ่อร้านค้าอื่นๆนะต้องมาช่วยกันนะคนขายตอนนี้มี เก้าคนนะคนขายช่วยกัน คนซื้อก็คนนู้นเข้าคนนี้ออกคนนั้นเข้าคนนี้ออกนะครับต้องช่วยจับกันเอง วันนี้จ่ายไกลนะจ่ายไกล ก็พรุ่งนี้ก็วันจ่ายจริงนะครับผมตั้งแต่เช้ามืดแล้วครับ ตอนนี้ลองดูที่ตุนผลไม้ไว้นะฮะ ผลไม้นี่ก็จะตุนไว้ประมาณสัก เจ็ดแปดพันกิโลนะฮะ ใส่ตะกร้าไว้ทั้งหมดห้าชั้นนะครับ ห้าชั้นแล้วก็ทั้งหมดแปดแถวนะครับตะกร้า
แล้วสามอย่างแล้ว ไปขาย สี่หวี เยอะไปทิ้งเนาะ
เอามากี่โลคะเนี่ย
อะไร
งอโลอะไรวะเนี่ย งอโลอะไรอ่ะโลสามสิบ ขายที่ขายขายที่ขาย หกสิบค่ะ
อันนี้โลหก โลหก
อาจารย์ทอนสี่สิบ
โลหกหกห้าสามสิบสามสิบเป็นแปด
โอ้ขายที่อยู่ร้านเดียวเลยอ่ะ
เรามองไปไกลๆนะครับฝั่งร้านตรงข้ามก็จะมี ขายทั้งของสดนะครับ ขนมเปี๊ยะขนม อะไรก็เป็นร้านขนมนะขนมเปี๊ยะ
เออ
ตอนไม่มีคนก็ไม่มีน้อยเอามา
เขาหมดใจเลย
อ่ะสี่ร้อย
เท่าไหร่นะ
เอาเอาโปสเตอร์ด้วยไหม
หาลำไยขึ้นอีกหน่อย
ห้าร้อยสิบห้าบาท เอาห้าร้อยสิบบาทพอ
จะเล็กพวกนี้น้องไม่ขายแกงวางแต้มมาสอง
โอเค โอเค ลำไยอยู่ตะกร้าข้างหลังน่ะ
ค่ะเราขึ้นเผื่อซื้อผลไม้แต่มันก็ร้อย
เป็นไรไม่ไหว
ครับก็ขอรายงานไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามตอนต่อไป และกด subscribe ด้วยนะครับ